วันนี้นะครับผมจะ พามาชมที่ดินที่ไร่นะครับแปลงนี้นะครับปัจจุบัน ทำการเกษตรนะครับ มีเนื้อที่รวมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ สอง งาน สี่สิบสาม ตารางวานะครับด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับอยู่ติดกับถนนที่เป็นถนนลูกรังนะครับมีความกว้างของถนนลูกรังอยู่ที่ประมาณ หก เมตรเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านมองไปข้างหน้าก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับห่างออกไปประมาณสัก ห้าร้อย เมตรนะครับไฟฟ้าประปาก็จะอยู่บริเวณหมู่บ้านตรงนั้นนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ อีกหนึ่งคลิปครับสำหรับวันนี้ครับผมวิทยานะครับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับวันนี้นะครับผมจะ พามาชมที่ดินที่ไร่นะครับอยู่ที่ สูงนะครับเป็นที่สูงสูงเป็นที่ไร่เลยนะครับแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ดินที่ปัจจุบัน ทำการเกษตรนะครับแปลงนี้จะมีโฉนด รวมกันทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สามใบนะครับโฉนดสามใบ ติดกันเลยนะครับเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ติดกันเลยโฉนดสามใบนะครับเนื้อที่รวมทั้งสามใบก็จะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดไร่สองงาน สี่สิบสามตารางวานะครับแปลงนี้ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับอยู่ติดกับถนนที่เป็นถนนลูกรังนะครับมีความกว้างของถนนลูกรังอยู่ที่ประมาณหกเมตรเลยนะครับ รถยนต์นะครับสามารถวิ่งเข้ามานะครับ ถึงยังหน้าแปลงที่ดิน อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านมองไปข้างหน้าก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับห่างออกไปประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับไฟฟ้าประปาก็จะอยู่บริเวณหมู่บ้านตรงนั้นนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเรานะครับประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรเช่นเดียวกันนะครับ แนะนำเป็นแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับให้ใช้เป็นพลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าจะขุดเจาะบ่อบาดาลก็ได้นะครับแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านตะลุกช่างโคนะครับ หมู่ที่เจ็ดตำบลหนองหอยอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณหกสิบกิโลเมตรนะครับของเราจะอยู่ค่อนๆมาทางตัว เขตอำเภอ จตุรัสของจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ทำกินนะครับหรือว่าที่จะมาทำเป็นบ้านสวนนะครับทำสวนผลไม้ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับหรือว่าทำพืชไร่พืชสวนนะครับปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือว่าจะปลูกแตงโมหรือจะปลูกเกี่ยวกับ พืชผลทางการเกษตรต่างๆนะครับแปลงนี้เหมาะมากๆนะครับขอย้ำอีกครั้งว่าโฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ มีอยู่สามใบอยู่ติดกันเลยนะครับ รวมเป็นแปลงเดียวกันเลยนะครับสามใบนะครับมีเนื้อที่รวมอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดไร่สองงาน สี่สิบสามตารางวานะครับเจ้าของเสนอขายในราคาที่ถูกมากๆแล้วนะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ แปลงนี้อยู่สูงมากๆนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากถึงสองร้อยห้าสิบเมตรเลยนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับนะครับแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหอยมาประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับห่างจากตัวอำเภอพระทองคำนะครับมาประมาณ ยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ ห่างตลาดสดเทศบาลนะครับหรือว่า โรงพยาบาลนะครับสถานที่ราชการของอำเภอพระทองคำก็ห่างจากแปลงที่ดินของเราออกไปประมาณยี่สิบสามกิโลเมตรเช่นกันนะครับห่างจากตัวโคราชมาประมาณหกสิบกิโลเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับหากเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับก็แปลงของเราก็จะอยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาประมาณสองร้อยเก้าสิบกิโลเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับหน้าแปลงของเรานะครับ อ อยู่ติดกับถนน ลูกรังนะครับหน้าแปลงมีความกว้างรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเมตรเลยนะครับแล้วก็ มีความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะครับ ประมาณสามร้อยสามสิบเอ็ดเมตรนะครับ ลักษณะดินเป็นดินดีนะครับเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ สามารถที่จะเพาะปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็พืช พันธุ์ต่างๆได้อย่าง สมบูรณ์ดีแน่นอนครับเพราะว่าเจ้าของเดิมนี่ก็ได้ทำการ เก็บเกี่ยวผลผลิต ไป เสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ปัจจุบันปลูกเป็นแตงโมเอาไว้นะครับ ร่องรอยของการปลูก ก็ยัง ปรากฏให้เห็นนะครับ สามารถรับชมนะครับรูปแปลงที่ดินนะครับจากภาพถ่ายมุมสูงที่ทำทีมงานของเรานะครับได้ถ่ายทำแล้วก็ตีเส้นให้ท่านเห็นรูปแปลง แล้วก็บรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินนะครับเพื่อนบ้านนะครับให้เห็นนะครับแล้วนะครับสามารถเข้าชมได้นะครับแปลงนี้นะครับหากท่านใดสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาหาพวกเราได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับหรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมานะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ของพวกเราก็คือ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 นะครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือท่านจะเดินทางมา ดูที่ดินก่อนด้วยตนเองก็ได้นะครับตามพิกัดใต้คลิปวิดีโอของเรา เลยนะครับสามารถเดินทางมาได้นะครับด้วยตนเองนะครับเราได้แนบพิกัดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้ท่านเดินทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับผมได้ใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ